มีแฟนตอนไหนเหมาะสมคะ มีตอนที่เราไม่รู้สึกว่าเหงา ถ้าเราบอกว่ามีแฟนตอนเหงาใช่ป่ะ เราจะไปทุ่มเทให้กับเขามากมาย พี่คะ แฟนไม่สนใจหนูเลยค่ะ เห็นไหม เพราะเราเหงาไง เราจะเรียกร้องความสนใจจากอีกฝั่งตลอดเวลา แต่อีกฝั่งนึงเขาก็มีอย่างอื่นให้ทำ เพราะฉะนั้นอย่ามีแฟนตอนเหงานะคะ แล้วถ้าถามว่ามีตอนไหนเหมาะสม แล้วแต่เรา คือบางคนมีเพื่อแบบอ่านหนังสือสอบ ช่วยกันติว พากันเรียน ออกแนวทุ่งลาเวนเดอร์มากเลยนะคะ ก็บางคนก็มีแบบนั้นจริงๆ หรือบางคนเขาก็มีเพื่อแบบว่าตอบสนองความต้องการอะไรบางอย่างของตัวเองอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเราจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ควรไม่ควรมีตอนนี้นะจ๊ะ ถ้าจะมีให้ป้องกันอย่างเดียวเลย ฝังยาคุมใส่ถุงยางนะ เพื่อนผมเขามีแฟนสามคนอะอิจฉามาก แล้วผู้หญิงสามคนนั้นอะรู้หรือเปล่า เพื่อนเราอะคบทีเดียวสามคน ถ้าไม่รู้อะไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะ เพื่อนเราก็ต้องมีความเครียด คือแบบเอาไปโชว์พาวได้อะเฮ้ยเก่งเปล่าเจ๋งเปล่าวะมีสามคนแต่ที่ไหนได้ไอตอนคนแรกโทรมาไอคนที่สองก็จะคุยด้วยไอคนที่สามก็จะนัดกินข้าวสลับร่างเหนื่อยบอกเลยคบคนเดียวยังปวดหัวเลยคบหลายคนยิ่งปวดกะโหลกส่วนตัวพี่ฝนนะเทคนิคการเลือกแฟนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะหนึ่งเขาจะต้องไม่มายุ่งกับเงินของเราสองเราก็จะไม่ต้องไปยุ่งกับเงินของเขาสามเราต้องมีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะชอบไม่ชอบนะคะแต่ส่วนตัวพี่ฝนนะถ้าพี่ฝนคบใครหรือเป็นแฟนกับใครก็จะวางสเปซไว้อย่างนี้เธอจะต้องไม่รู้รหัสทุกสิ่งทุกอย่างของฉันและฉันก็จะไม่รู้รหัสของเธอเราจะไม่เข้ามือถือดูของกันและกันมันรู้สึกอึดอัดนะแล้วพี่ฝนเคยเห็นข่าวแบบว่าพ่อบ้านใจกล้าแล้วภรรยาไปตามหาเงินของพ่อบ้านแล้วพ่อบ้านก็ต้องหาวิธีแอบซ่อนเมียคือไม่รู้ส่วนตัวพี่ฝนรู้สึกมันไม่มีความสุขหรอกทำไมเราไม่อยู่กันด้วยอย่างมีความสุขและให้ผู้ชายเนี่ยเขาเก็บเงินของเขาแล้วก็มาซื้อให้เราแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นเจ้าชู้เราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเขาตั้งแต่แรกป่ะเราก็ควรหาคนใหม่หาคนที่ดีกว่านี้ก่อนที่จะคบไหมเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องละเอียดอ่อนมากในการที่แบบจะมีแฟนจะรักกันอ่ะเข้าใจแหละเด็กๆเห็นเพื่อนมีแฟนก็เลยอยากมีแฟนรู้สึกเหงาพี่ฝนบอกเลยว่าโลกสมัยเนี้ยโอ้ยมีอะไรให้เราทำเยอะมากไม่มีเวลาจะคุยกับใครหรอกแม้แต่จะคุยกับเพื่อนยังไม่มีเลยนั่งเล่นเกมเนี้ยก็หมดเวลาแล้วอะดูหนังดูซีรีส์ Netflix ก็มี Disney ก็มาหืมสารพัดช่องแอปที่จะให้ดูหนังอะมันเยอะชีวิตมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากมายบอกเลยเพราะฉะนั้นนะคะส่วนตัวถ้าจะเลือกแฟนอะคิดนิดนึงเลือกแฟนให้เหมือนเลือกเสื้อผ้าไม่ใช่ไปซื้อของตอนลดราคาหรือหยิบหยิบมาเวลาเราเลือกเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเราหยิบมาเลยป่ะตัวนี้แหละหยิบหยิบหยิบมาเลยไม่เราก็ต้องเลือกก่อนป่ะเราต้องหยิบมาทาบมาดูเอ๊ะใส่แล้วมันจะเหมาะกับเราไหมสีผิวมันจะได้ไหมเราใส่แล้วมันจะอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเวลาเลือกเสื้อผ้าอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นแฟนเนี่ยต้องเลือกอย่างละเอียดนะคะไม่ใช่แบบสักแต่ว่ามีมีเพื่อแบบมีไปอย่างนั้นอย่างนั้นเสียเวลานะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย